บางแพ็คสุขภาพอะมันไม่มีตัวนี้ ซึ่งจริงๆ 90% คิดว่าไม่มี
ตัวไหนคะ
ตัวที่สำคัญและคนมองข้ามไปคือ uric acid ถามว่ามันสำคัญยังไงก่อน อันแรกมันสามารถบ่งบอกได้ถึงค่าอนุมูลอิสระในร่างกายของเรา แล้วก็ยูริกเนี่ยค่าที่สูงมากเกินไปเนี่ยมันบ่งบอกถึงโรคได้หลายๆชนิดเหมือนกัน เช่นคนที่เป็นความดัน มันนำพาไปสู่โรคภาวะไตวายได้เหมือนกัน หมอปาล์มลูกไม่แก่แม่ไม่ตาย
แม่ฟ่อนโตไปด้วยกัน Family Journey
ใครที่จะตรวจสุขภาพนะคะ ดูคลิปนี้ก่อนนะคะ
ปัจจุบันคนรุ่นใหม่เนี่ยรักสุขภาพกันมาก ตรวจสุขภาพกันทุกๆปี แล้วทำไมต้องดูคลิปนี้ก่อนคะคุณหมอปาล์ม
เพราะว่าบางทีอะค่ะบางแพ็คสุขภาพอะมันไม่มีตัวนี้ ซึ่งจริงๆ 90% คิดว่าไม่มี
ตัวไหนคะ
ตัวที่สำคัญและคนมองข้ามไปคือ uric acid
ก็คือเหมือนที่ตรวจปัสสาวะไหมเอออยู่ในปัสสาวะ
ไม่เลยตรวจเลือดธรรมดาเนี่ยแหละใช่
อ๋อเหรอ
ถามว่ามันสำคัญยังไงก่อน อันแรกมันสามารถบ่งบอกได้ถึงค่าอนุมูลอิสระในร่างกายของเรา คือเป็นตัวแทนอะว่าร่างกายเราตอนนี้มันอักเสบหรือเปล่า
อ่า
มันมีอนุมูลอิสระเยอะไหม อย่างที่เคยเล่าให้ฟังคืออนุมูลอิสระเนี่ยมันไปทำลายพวกหลอดเลือดหรือไปทำลายเซลล์จากปกติเนี่ยค่ะให้มันถูกต้อง
ค่ะ อืม ให้มันปกติ
มันทำให้เกิดการต้องเกิดการซ่อมแซม
อืม
พอเกิดการซ่อมแซมมันก็นำพามาซึ่งความไม่ปกติ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันอาจจะเป็นมะเร็งก็ได้เหมือนกันเนาะ
อืม
แล้วก็ยูริกเนี่ยค่าที่สูงมากเกินไปเนี่ยมันบ่งบอกถึงโรคได้หลายๆชนิดเหมือนกัน เช่นคนที่เป็นความดันแบบหาสาเหตุไม่เจอความดันสูงอะเนาะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็คนที่มันนำพาไปสู่โรคภาวะไตวายได้เหมือนกัน
อืมหืม
แล้วก็นำไปสู่โรคพวกหลอดเลือดอักเสบต่างๆ ก็คือพวกเกี่ยวกับความดันเกี่ยวกับหัวใจตีบเกี่ยวกับสโตรกพวกนี้ก็
อืมอืม
uric acid ได้เหมือนกัน
แค่ค่า uric acid เนี่ยนะคะ
ถูกต้องค่าง่ายๆเนี่ยแหละ คนส่วนใหญ่จะรู้จักแค่ว่ามันเป็นโรคเกาต์
อืมอืมอืมใช่
ถ้าสูงถูกไหมเกาต์มันก็เป็นแค่เรื่องหนึ่งค่ะ ที่คนน่ะตระหนัก แต่อื่นๆที่เมื่อกี้เล่าอ่ะถามว่ามีใครทราบไหมว่ามัน lead ไปถึงตรงนั้น
อ่ะแล้วอย่างนี้เวลาที่เราจะไปตรวจสุขภาพประจำปีเราก็บอกว่าขอตรวจ uric acid ด้วยนะคะ
ขอเพิ่มถูกต้องถูกต้องมันเป็นค่าแลบที่ราคาถูกและบอกได้หลายๆอย่าง
แล้วทำไมเขาไม่ตรวจให้เราคะ
เพราะว่าเขาอาจจะมองข้ามมันไป
อ๋อ
ใช่ เพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะมัน lead ได้ถึงหลายๆอย่างก็จริง แต่ว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่เห็นเป็นไรเลย ฉันอยากดูค่าไต
อืมอืมอืม
ฉันก็ดูแค่ไตก็พอ
อ่า
แต่ในความเป็นจริงการจะดูค่าไตมันไม่ได้ดูแค่ตัวเดียว เราก็สามารถบอกได้อีกหลายๆอย่าง
อืม
หรือว่าความดันสูง ถามว่าเราหาสาเหตุมาหมดแล้ว เราได้ดูหรือเปล่าว่ายูริกเราสูงไหม
อื
เพราะว่ามีคนไข้หลายคนค่ะที่พอค่ายูริกลดอะความดันก็ดีขึ้นไปด้วย
ม
โดยที่ไม่ต้องกินยา อย่างเงี้ย
ฟังแล้วแบบเห็นเลยว่าแบบหมอปาล์มเป็นคนละเอียดมากเพราะว่าแพ็คการตรวจสุขภาพส่วนใหญ่ก็ไม่มีแล้วเขาก็ไม่คิดจะอ่านกัน
ค่ะ ถูกต้อง มันก็มีหลายๆอย่างเนาะที่จริงๆมันสำคัญ
ไม่ อืม
แล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบ ง่ายๆ ดูง่ายแบบดูได้เลยอ่ะคนรู้จักด้วย
เพราะฉะนั้นค่าเลือดเดียวกันแต่อยู่ในมือคุณหมอคนละคน
ต่างกันถูกต้อง
ก็จะอ่านและวินิจฉัยโรคได้ไม่เหมือนกัน
ถูกต้องและอย่างที่บอกตัว reference range อะค่ะ ตัวค่าช่วงที่มันปกติอะแต่ละคนจริงๆก็ไม่เท่ากันนะ
ค่ะ
การที่เราจะดู
อืม
personalize แต่ละคนน่ะค่า cut off ก็ไม่เท่ากัน
อ่า
อย่างยูริกอย่างเงี้ยยกตัวอย่าง อย่างผู้หญิงอย่างเงี้ยไม่ควรจะเกิน 6 ส่วนผู้ชายไม่ควรจะค่าเกิน 7
ทำไมผู้ชายมีเลเวลที่สูงกว่าคะ
ใช่ เพราะว่าผู้ชายเขาสามารถมีค่าพวกนี้ได้สูงกว่าอีกนิดนึง เพราะเขาอาจจะมีตัวพิวรีนที่มันได้เยอะกว่าอีกหน่อย
อื
ถึงจะก่อให้เกิดโรค
ม ฟังดูแล้วการตรวจแบบแผนปัจจุบันตามโรงพยาบาลทั่วไปกับการตรวจแบบใน
ค่ะ
wealthness เนี่ยดูละเอียดแตกต่างกันเยอะมากเลยนะคะ
เพราะว่าด้วยเรื่องของการ personalize ด้วยล่ะค่ะ ในความเป็นจริงเราเน้นภาพรวมด้วย อะไรที่มันสามารถที่จะก่อให้เกิดโรคได้ คือในการตรวจสุขภาพทั่วๆไปอ่ะ บางทีเราดูแค่แบบเล็กๆน้อยๆ
อืม
คือแบบจุดนึงจุดนึงจุดนึงมาเรื่อยๆแล้วเอามารวมกัน มันบอกอะไรไม่ค่อยได้เราต้องดูเจาะลึกด้วยว่า
อืม
เอ้ย ตัวเนี้ยมันเกี่ยวกับอันนี้ไหม และสภาวะเราตอนเนี้ยเป็นแบบเนี้ยมีความดันสูงอะไรที่มันสามารถเกี่ยวข้องได้
อย่างนี้ที่นี่มาตรวจสุขภาพประจำปีได้ไหมคะ
สามารถทำได้ค่ะ ของเราก็คือครบอยู่แล้ว ครบวงจร เราสามารถดูได้ทั้งองค์รวม เราเน้น personalize คือเน้นที่ตัวบุคคลเลยว่าคนนั้นต้องการอะไรหรือว่าขาดอะไร
และเท่าที่ได้คุยกับคุณหมอปาล์ม confirm เลยค่ะว่าหมอดูละเอียดมาก <laughs> มากจริงๆค่ะ
แล้วอย่างเรื่องยูริกอะค่ะ บางคนอาจจะคิดว่า เอ้ย มันเกิดได้จากแค่อาหารที่เรากิน
อืมอืม
คืออาหารน่ะครึ่งหนึ่งนะ
โอเค
เออ
อาหารครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งคืออะไรคะ
ใช่อีกครึ่งหนึ่งร่างกายสร้างเองค่ะ
อ๋อ
บางคนน่ะที่เราไปลดอาหารแล้วอะแต่ทำไมค่ายูริกเราถึงยังไม่ดีขึ้น เพราะว่าร่างกายเราก็สร้างเองได้เหมือนกัน
อืม
แต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องลองลดจากอาหารก่อนนั่นแหละ บางคนอาจจะรู้จักแค่ว่าเฮ้ยสัตว์ปีก
อืมอืมอืม
ไก่
ถั่วงอกห้ามกิน่
แต มันไม่ใช่ทั้งหมด
อืม
เบียร์ค่ะ แอลกอฮอล์อันนี้สำคัญมาก
<laughs>
ผู้ชายส่วนใหญ่คือกินเบียร์เยอะ
อ่า
เลยเกิดสิ่งนี้ไม่ใช่กินไก่เยอะนะ กลุ่มคนที่ควรจะระวังคือกลุ่มนักเพาะกาย กินอะไรคะ
เพราะ
กินอะไร
โปรตีนหรือเปล่า
อกไก่ปั่น
อ๋อ <laughs> เออใช่ก็โปรตีนจากอกไก่ปั่น
อย่าลืม อกไก่ปั่นกินกันเท่าไหร่ มื้อนึงอ่ะกินกันเท่าไหร่หมดไปกี่ตัวไก่อ่ะ
อืม อืม
แล้วกินกี่มื้อ ใช่ไหม
กว่าจะได้กล้ามมัดใหญ่ๆของท่าน
ยูริกเป็นยังไงคะ พุ่งทะลุทะยานอันนี้ก็สำคัญ
<laughs> อืม
คือมันก็กลับมาสู่ความ balance อะทางสายกลาง
ค่ะ
คือถามว่ากินได้ไหม กินได้ แต่ต้องไม่ทุกวันไหม จะกินอกไก่ปั่นอะใช่ไหม
อืม
เราก็ต้องไปเป็นอย่างอื่นบ้างค่ะเป็นโปรตีนพืชบ้าง
ค่ะ
เป็นเวย์บ้าง อะไรก็ได้ ทำนองนั้นเนาะ
อืม
ดังนั้นน่ะก็คืออาหารนะส่วนหนึ่ง แล้วอีกคำถามที่คนชอบถามบ่อยๆ คือกินยอดผักได้ไหมหมอ
อืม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 
เพราะว่ายอดผักมันมีพิวรีนสูง พิวรีนเนี่ยก็คือเป็นทำให้เกิดเกาต์เนี่ยแหละ
ค่ะ
ถามว่าจำเป็นต้องงดไหม จะบอกเลยว่าถ้าเรากินยอดผักเรากินไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอก เอาตรงๆ แล้วเราไม่กินทุกวันด้วย ยกเว้นเสียแต่ว่าเราเอามันไปปั่น ผักกับผลไม้ปั่นอันเนี้ยไม่แนะนำ เพราะว่ามันทำอะไรให้เราได้อะไรที่เกินมากเกินไป แต่ถ้าเรากินอ่ะกินยอดผักนิดๆหน่อยๆอะค่ะ
อืม
กินไปเถอะ คุณไม่มีทางกินเกินหรอกผักอะจริงๆน้อยมาก
อืม
ดังนั้นผักอันเนี้ยข้อยกเว้น ถามว่าถ้าจะหลีกเลี่ยงก็ได้เหมือนกัน แต่จริงๆมันส่งผลค่อนข้างน้อย
อืม
ไปงดแอลกอฮอล์ดีกว่าไหม
อืม
อันนี้สำคัญนะ เพราะว่าคนหลายๆคนกินเบียร์เราไม่ตระหนักถึงตรงนี้ว่าเอ้ยมันเกิดโรคเกาต์ได้ มันไปยับยั้งฮอร์โมนได้อะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
และคนอีกกลุ่มหนึ่งที่บางทีไม่ได้ aware ในเรื่องของยูริกที่สูงมากเกินไป คือคนกลุ่มที่เป็นมะเร็งค่ะ คนกลุ่มมะเร็งเนี่ยจะมียูริกที่สูงมากๆเลยทีเดียวแล้วหมออ่ะก็ไม่ค่อยได้มอนิเตอร์ตัวนี้เท่าไหร่
อืม เพราะอะไร อืมอืม
เพราะอย่างที่บอกมันคือค่า เราดูค่าอนุมูลอิสระไง
ค่ะ
การที่เรามีมะเร็งอ่ะอนุมูลอิสระมันต้องเยอะไปด้วย
อ๋อ
ดังนั้นยูริกอ่ะจะสูง
อืม
ดังนั้นมันอาจจะนำพามาซึ่งโรคหัวใจ โรคความดันสูงหรือโรคไตวายที่เกิดมาจากโรคมะเร็งได้เหมือนกัน
ซึ่งเป็นโรคท็อปฮิตของผู้สูงอายุเลยนะ
ถูก แล้วจริงๆยูริกอ่ะมันแก้ไม่ยากด้วยอ่ะเรางดอาหารส่วนหนึ่ง การกิน supplement หรือวิตามินก็อีกกลุ่มหนึ่งที่เราสามารถที่จะลดได้
ค่ะ
การกินน้ำด่างก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งคือทำให้ร่างกายเป็นด่างเยอะๆอะค่ะอย่างยูริกมันชื่อ
อืม
uric acid เนาะ ดังนั้นแน่นอนมันคือความเป็นกรด
อ่า
มะเร็งชอบอยู่แล้ว ดังนั้นการที่เราจะลดกรดก็คือการทำให้ตัวเองเป็นด่างนั่นเอง
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ชอบป้องกันก่อนการรักษาขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่ยืนยันให้มาที่นี่มาหาคุณหมอปาล์มที่ไหนคะ
ที่ Infinity Clinic by Dr. Palm ค่ะ
ตรวจละเอียดแน่นอนค่ะ
ติดตามคลิปความรู้จากหมอปาล์มได้ที่ช่องหมอปาล์มลูกไม่แก่แม่ไม่ตายได้เลยนะคะ